เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่านะครับเรากำลังคุยกันอย่างสนุกกับเรื่องของ Clout ใช่ไหมฮะออกเสียงถูกไหมฮะต่อ ไปนี้เราจะเรียก
K L O U T Clout
Clout Clout คือคนที่มีคนมาตามมากมายซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีแบบอย่างที่ดีก็ได้หรือแบบอย่างที่เลวก็ได้เมื่อ
ใช่ เพราะฉะนั้นขอขอสงวนคำว่า idol ไว้กับคนดี
เอาไว้ ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกว่า Clout เลยซึ่งสองคนที่เมื่อกี้เราสัมภาษณ์ไปคือทั้งคุณบี้เดอะสกากับคุณฟุกกะลอนแล้วก็ก็โยนไว้ว่าจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องของรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องอาจารย์
พอเขาได้รีวิวสินค้า
ใช่พอคนตามปุ๊บเนี่ยเยอะๆสินค้าก็มาจ้างเขา
พี่ว่าคนจ้างก็ควรจะมี ซี เอส อาร์
อ่า
Corporate Social Responsibility เมื่อคุณเป็นธุรกิจ
ครับ ครับ
คุณควรจะมีสำนึก
อ่า
ในการรับผิดชอบต่อสังคม การที่คุณเอาเงินไปจ้างคนที่ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม ให้เขาโด่งดังขึ้นมาและมีรายได้ เท่ากับคุณกำลังสนับสนุนความเลวความชั่วให้ปรากฏในสังคม
อ่าอันนี้เจ้าของสินค้าพึงระลึกเอาไว้ว่า
ใช่
เวลาคุณไปสนับสนุนคนดีเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า
เอางี้นะดูแบรนด์ใหญ่ๆดูแบรนด์ใหญ่ๆ
สินค้าคุณดีไปด้วย ครับ
นะคะ พอดาราคนไหนทำไม่ดีปั๊บเขาถอนโฆษณาเลยนะ
เขาถอด เขาถอดแล้วหายไปเลย
อ่า
ในขณะแต่อย่างอย่างไรก็ตามอาจารย์พวกสินค้าที่มันอยู่ในนี้มันก็เป็นสินค้าประมาณแบบกินแล้วอวัยวะเพศใหญ่ยาลดความอ้วนที่ก๊อฟเคยดูหลายที่ไม่รู้มีอย.หรือเปล่าเราไม่ได้เราไม่ได้บอกว่าสินค้าที่กำลังโชว์อยู่เนี่ยมันดีไม่ดีนะแต่มันจะเป็นสินค้าที่แบบไม่แน่ใจไปหมดเลยอาจารย์จนมี
พี่ก็เคยเห็นไอ้อกฟูรูฟิตอะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
อะไรอย่างเงี้ย นี่มันถึงขั้นมีกระทู้พันทิปบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาจ้างสกอยมาเป็นเซลล์กันแล้วนะครับนี่ไง
ก็คือสินค้าเหล่านั้นเนี่ย การออกสินค้าอันนั้นมันก็แสดงตั้งแต่เริ่มต้นของการทำธุรกิจแล้วว่าคุณขาดความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะฉะนั้นพอคุณมาจ้างคนที่คุณเรียกว่าเน็ตไอดอลแต่ทำสิ่งชั่วร้ายเปิดนมเปิดต้มเต้นระบำลำฟ้อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เท่ากับคุณสนับสนุนความเลวในขั้นที่สอง
อ่า
นี่เป็นการยกกำลังสองของความชั่วของธุรกิจเลยนะ
อยากให้เสียงของก๊อฟและอาจารย์ดรเสรีวันนี้บอกเจ้าของสินค้าเพราะมันจะทำให้เด็กที่มาใหม่ๆที่อยากเป็นคลาวช์เนี่ยทำแต่เรื่องดีๆแล้วเราก็สนับสนุนคนดีสินค้าคุณก็จะได้อยู่ได้ไอ้คนที่แบบเร็วๆก็ไม่มีคนสนับสนุนก็เลิกเดี๋ยวอ้าวมันก็จะเลิกทำไปเอง
ใช่ อย่าไปจ้าง มันก็จะเลิกไปเอง
เอาอย่างนี้อาจารย์ก่อนจะไปเรื่องอื่นเนี่ยเราก็สัมภาษณ์น้องสองคนเนี่ยทั้งคุณฟลุกและคุณบี้เนี่ยแหละไปดูว่าเขาได้ได้รายได้จากการเป็นคลาวด์ได้ยังไงเอาไปฟังหน่อยนึงครับ
แนะนำสินค้ารีวิวสินค้าผลิตภัณฑ์ทั่วไป
มาเรา
แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆเขาจ้างให้เราออกไปโชว์ตัวตามงานอะไรอย่างเงี้ยครับ สร้างสีสันในงาน
อืม โพสต์ยังไง
ก็คง
โพสต์แบบไหนถึงจะได้เงิน
ทั้ง location ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเลย ที่มันแบบออกไปแนวผู้หญิงหรือวันที่แบบเป็นตลกหรือแต่งหน้าปุ๊บแล้วแต่เรามีหนวดทุกอย่างซึ่งเช่นอะไรน้ำหนักเราเน้นสัดส่วนปุ๊บแล้วถือปุ๊บเฮ้ยมันมีหนวดอะแต่มันแต่งหน้าเว้ยมันแต่ว่ามันสัดส่วนที่ดีแล้วถือยาลดน้ำหนักแค่นั้นแหละคนก็ไลค์แล้ว
อืม อืม
แต่เราไม่ได้บอกว่าเรากินนี้แล้วผอมนะเราจะพูดประมาณว่าเรามาแนะนำว่าตัวนี้มันดียังไงเขาเขาเคลมมายังไงแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองกินแต่เราบอกว่าเรามาแนะนำ
ผมเป็นคนที่ทำให้ YouTube ได้ตังค์เป็นคนแรกๆของประเทศครับ แต่ช่วงแรกมันไม่ได้ครับ มันไม่ได้
คือบี้เองก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ครับ คนไทยไม่สามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้ครับ
อื มก็ยังติดปัญหาตรงนั้นอยู่
ในในระบบที่เป็นการขึ้นแอดโฆษณานะครับไม่มีครับ
อืม
ของไทยในช่วงแรกไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยก็จะมีช่องทางก็คือมันจะมีตัวกลางเขาเรียกว่า
อ่าอ่าอ่า
เอ็ม ซี เอ็น ครับ Multi Channel Network ที่เราเข้าไปเข้าร่วมของต่างประเทศเพื่อให้มันเกิด
อืม
ทำรายได้ได้ ถามว่ารายได้มันได้ในช่วงแรกมันมันแบบ มันน้อยมากครับ หลักพันน้อยๆทำคลิปมาเรื่อยๆ จนมาถึงตอนนั้น ห้า ปีนี้ทำคลิปกังนำสไตล์ครับ
อืม
กังนำสไตล์เป็นล้อเลียน
อืม
พอหลังจากทำคลิปนั้นไปมันดังมาก ดังจนระดับที่หลายๆช่อง บนทีวีครับ หรือสื่อที่เป็นสื่อหลักครับ ก็เอาเราไปสัมภาษณ์เราไปพูด การที่เราได้ไปสัมภาษณ์หรือได้ไปออกรายการต่างๆเนี่ยครับ มันเป็นรายได้ที่เข้ามาเป็นแบบค่าค่าตัวที่เราไปสัมภาษณ์อะไรกัน
อืม
ก็จะมีเรื่องโฆษณามาบ้างให้เราไปแคสแล้วก็เเกิดรายได้ต่อ แล้วก็ มีละครบ้างครับ รายได้ส่วนใหญ่ถ้าจะเข้ามามันก็จะเป็นของการที่มีสินค้าเข้ามาโปรโมทหรือโปรโมชั่นหรือแคมเปญต่างๆครับ ที่เข้ามาให้เราแบบประชาสัมพันธ์ให้เพื่อให้เป็นรายได้เลี้ยง ตัวทีมงานด้วย
แหมคุณผู้ชม ถ้าฟังแล้วเนี่ยอาจารย์ รายได้หลักของเขาเนี่ยมันก็มาจากสปอนเซอร์แหละ แต่อย่างที่บอกบอกแหละว่าเขาก็จะไม่รับแอลกอฮอล์ไม่อย่างอย่างน้องฟุกเนี่ยเขาจะแนะนำว่าตัวนี้เป็นอย่างไร แต่เขาไม่ได้บอกเขาเคยใช้ ส่วนคุณบี้เนี่ยเขาก็จะพูดเรื่องเหมือนกับว่าเขาเน้นโฆษณามากกว่า คือมันก็เขาก็จะพูดว่าเขาก็จะเลือกสินค้าที่ ไม่แน่ใจว่าไม่มีอย.เขาไม่รับอาจารย์แต่ว่าอย่างที่เราคุยกันตอนแรกว่า มันก็มีรายได้มาจากสปอนเซอร์เป็นหลักเนี่ยเราขยี้เรื่องนี้ยังไงดีฮะอาจารย์
ก็อย่างที่บอกไงว่าหนึ่งสปอนเซอร์นั้นเนี่ยธุรกิจที่เขาทำเนี่ยเป็นธุรกิจที่ควรทำไหมอันนี้ตั้งแต่อันแรกเลยนะ
ครับ อืม ครับ
อย่างเช่นการขายไอ้ ยาบำรุงอวัยวะเพศหรือว่าอกฟูรูฟิตทั้งหลายเนี่ยนะเขาควรทำไหมอันแรก
ฟูลูฟิต อ่า
อันที่สองเมื่อเขาทำแล้วเขาอยากจะโฆษณาเนี่ยเขาสนับสนุนใครล่ะ
ครับ
เขาเอาตังค่าโฆษณาไปให้ใครล่ะถ้าเขาไปให้คนดีๆมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เขาไปให้คนไม่ดีเนี่ยเท่ากับเขาสนับสนุนคนไม่ดี
ครับ
ให้เป็นที่นิยม
อืม
ทีนี้เมื่อเราพูดถึงคำว่าเคลาแล้วเนี่ยนะครับพี่ก็ต้องบอกเลยว่าการประเมินเคลาเนี่ยต้องประเมินทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ เชิงปริมาณคือจำนวนวิว
อ่า
นะคะจำนวนไลค์จำนวนแชร์ แต่เชิงคุณภาพคือคอมเมนต์
คอมเมนต์ใช่อาจารย์พูดกับเราเสมอว่าบางทีเนี่ยมันมีคนกดไลค์เยอะก็จริงแต่ว่าไปดูหน่อยว่าข้างล่างเนี่ยมันด่าซะเยอะ
เอางี้ถ้าใบเตยโป๊เนี่ยคนอยากดูไหมคนก็ต้องดู
ต้องดูอ่ะ
เพราะฉะนั้น viewer มันก็ต้องสูงแต่พอหลังจากที่เขาได้เห็นภาพโป๊เหล่านั้นแล้วเขาเขียนอะไร
เขาก็จะเขียนข้างล่าง
เอาตรงนั้นเนี่ยมาประกอบด้วย เพราะเวลาพี่พูดถึงคนทำไม่ดีทีไรเนี่ยเด็กๆชอบมาเถียงพี่
ว่า
อาจารย์วิวเขาเป็นเกือบจะล้านอยู่แล้วนะอาจารย์วิวเขาเป็นล้านแล้วนะ
อืม
บอกเธอก็พูดแต่เชิงปริมาณเธอไปอ่านคอมเมนต์สิ
อ่าอันนี้สำคัญ
คอมเมนต์อาจจะมีแค่สองร้อยนะคะคนดูเป็นล้านแต่ในสองร้อยนั่นนะมันด่าจะร้อยแปดสิบ
และในสอง และในสองร้อยนั่นน่ะ <laughs> อันนี้สำคัญจริงๆ
อันนี้จริงๆมันต้องดูตรงนี้
นอกจากเราบอกเด็กที่เข้าไปดูและให้ดูคอมเมนต์ด้วยก็ว่าเราก็ต้องเตือน เอ่อภาคเอกชนที่ ที่ไม่ได้ดูแต่ยอดวิวอย่างเดียว
ก็นั่นไงคือพวกเอกชนที่บอกเออเนี่ยคนนี้มีมีคนดูเยอะเลยไปจ้างคุณดูคอมเมนต์ก่อน
ห้าม
คุณไปจ้างเขาเนี่ยมันทำให้คนเห็นสินค้าของคุณแต่ถ้าเขาเอาสินค้าของคุณไป associate กับคนที่เขาคิดว่าเลวเนี่ยคุณคิดว่าจะซื้อเหรอ
ครับ อาจารย์ก็ถามต่อหน่อยว่าอ่ะอันนี้เราพูดกันเรื่องบุคคลต่อบุคคลแล้วตอนนี้ก็ว่าในส่วนของรัฐบาล ผู้นำประเทศต่างๆเรื่องแบบนี้ถ้าเราเห็นเนี่ย ไอ้เคล้าหลายอันหรือที่เราเรียกกันว่าเน็ตไอดอลปัจจุบันอยู่เนี่ยมันก็ทำเรื่อง ขออนุญาตนะครับชั่วช้าเยอะโป๊เยอะเราเราทำอะไรได้บ้าง
ก็นี่ไง เขากำลังออกพรบคอมพิวเตอร์ไง
ล็อก นี่ไงที่อาจารย์พูดเสมอว่า
แล้วมันก็มานั่งต่อต้านพรบนี้อย่างที่พี่บอกพรบนี้จะลงโทษตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรพี่ก็ไม่กลัวเพราะพี่ไม่เคยทำอะไรชั่วในพื้นที่โซเชียลมีเดีย
เห็นไหม
แต่ไอ้คนที่มันอยากทำอย่างเงี้ย มันต้องการเป็นนมคุณธรรมต่อไปเนี่ย
เนี่ย
มันก็มีความรู้สึกว่าถ้ากฎหมายนี้ออกมามันโชว์นมไม่ได้แล้วนะ ใช่ไหม คนที่มันใช้คำหยาบเพื่อให้คนตามมัน
อืม
นะครับ อวัยวะมาทุกอันนะครับตัวหอมาตัวยอมาตัวคอมามาหมดทุกอันไอ้คนอย่างนี้ต่างหากที่กลัวพรบ
ครับ ดังนั้น เราพูดกันมาต่อเนื่อง สองสาม เดือนทั้งเรื่องพรบเรื่องเน็ตไอดอลเรื่องโลกโซเชียลมันสำคัญนะมัน
สำคัญมากเพราะมันมีผลกระทบไปถึงระดับโลก
ครับ
มันไม่ใช่ระดับบ้าน
แล้วมันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์สังคมว่าสังคมเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรในอนาคตด้วยนะอาจารย์เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นก่อนจะโพสต์คิด
ครับ
ก่อนจะแชร์คิด
ครับ
ก่อนจะกดไลค์คิดคิด
อืม
เมื่อก่อนเขาไม่มีไลค์มีไลค์อันเดียวเดี๋ยวนี้เขามีมากกว่าไลค์แล้วกรุณาเลือกไอคอนให้ถูกต้อง
แหมวันนี้ก็ว่าสมกับเป็นสัปดาห์วันเด็กแห่งชาติจริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้เอาจริงๆนะผู้ใหญ่อย่างเราอย่างที่อาจารย์พูดตอนต้นเรื่องที่เรา เทคโนโลยีมันวิ่งวิ่งเร็วเร็วมากเรายิ่งแก่ยิ่งตามไม่ทันแต่เด็กรุ่นใหม่ๆต่างหากที่เขาจะวิ่งตามเทคโนโลยีทัน
อ่า ให้เขาเลือก
ใช่แล้วเรื่องเหล่านี้แหละจะเป็นเรื่องที่บอกว่าคุณต้องรีบวิ่งวิ่งให้ทันแล้วต้องเลือกให้เป็น แล้วสังคมไทยจะเป็นอย่างไร
ใช่
คุณเป็นคนกำหนด
ถูกต้อง
โอ้โหดีจังเลยอ่ะเวลาหมดแล้วอย่างไรก็ตามให้อาจารย์ฝากสุดท้ายของวันนี้หน่อยว่าอยากฝากเรื่องนี้อย่างไรเชิญอาจารย์เสรีครับ
โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับมันเป็นเพจส่วนตัวของเราก็จริง แต่เมื่อเราเขียนอะไรไปแล้วเนี่ยมันเป็นสาธารณะ เพราะฉะนั้นจงคิดก่อนเขียน และถ้าเราเป็นคนเสพ จงพิจารณาก่อนกดไลค์ก่อนกดแชร์ แล้วอย่าได้ชื่นชมกับตัวเลขของ viewer แต่จงพิจารณาคอมเมนต์ที่เขาเขียน การที่ได้ viewer เยอะเพราะเราทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั้นมันไม่แปลกหรอกคนแก้ผ้าใครก็อยากดูนะครับคนทำสิ่งสกปรกลามกคนก็เข้าไปดู พอเข้าไปปั๊บมันก็เกิดจำนวน viewer ขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญก็คือดูแล้วเขาด่าดูแล้วเขาชมอันนั้นต่างหากที่เราต้องพิจารณานะครับเอาละวันนี้เราสองคน
ครับก่อนจากกันนะครับต้องขอขอบคุณดอกไม้สวยๆจากเมลโรสครับ
ลาแล้วนะ
chandelier จากโฮมโปรเวลาหมดแล้วก๊อฟปรณัทและอาจารย์เสรีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ